และสีที่เห็นอยู่นะครับก็คือเจ้าสี Brilliant Sporty นะครับของดำคือกระจกมองข้างเป็นสีดำเงา พร้อมกับ Honda Lane Watch จะมีแค่เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น จุดที่น่าสนใจคือด้านบนครับที่เป็นแถบหลังคาดำเพราะรถคันนี้เป็นแบบ two-tone
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look.
มาถึงในรุ่นไฮไลท์นะครับ New City Hatchback e:HEV RS คันนี้ต้องถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยม และถ้าเกิดจะแนะนำจริงๆ ก็แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ครับ แต่ทำไมจะต้องซื้อรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you
และสีที่เห็นอยู่นะครับก็คือเจ้าสี Brilliant Sporty นะครับหรือสีน้ำเงินหลังคาดำต้องบอกเลยนะครับว่ามีแค่สีนี้สีเดียวที่มาเป็นแบบ two-tone นะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงกันนะครับด้วยความที่เป็น RS ครับเราจะเห็นเลยว่ามากับของดำกระจังหน้าถูกเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับเป็นดำเงานะครับต้องบอกว่าการดีไซน์ของเขาจากที่เราเคยเห็นเป็นแนวปาดเป็นตั้งๆก็มีความ slope เฉี่ยว แล้วก็ไม่ได้มีความหนาเลย ดูแบบนี้แล้วดูไฮโซ แล้วก็ดูมีความแรงมากขึ้นโลโก้ RS มีมาให้ แต่กระจังหน้ายังเป็นแบบสีดำด้าน โลโก้ตัว H จะมีแถบสีฟ้ามาให้รู้ว่านี่คือ e:HEV กล้องหน้าไม่มีนะครับ ไล่มากันชนที่ถูกออกแบบมาใหม่ ก็จะมีลวดลายของตัวลายคาร์บอนเป็นสีดำด้านแบบนี้มาให้นะครับ แต่ต้องบอกว่าเหมือนกับในตัว RS ของในตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะครับ คราวนี้กรอบของในตัวของไฟ fog lamp นะครับ ไฟ fog lamp ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ก็มาเป็นสีดำด้านแบบนี้ และมีแถบยาวแบบนี้จะแตกต่างกับในตัว SV นะครับ ไล่มาชุดไฟครับจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ ก็ต้องบอกว่าให้ความสว่างและสีขาว ไฟ Daytime อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับให้มาด้วยนะครับ คราวนี้เรามาไล่เรียงด้านข้างกันครับ และมาดูที่ล้อนะครับ ด้านข้างเราจะเห็นเลยนะครับว่าล้อมาเป็นล้อแม็กสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วก็คือยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็น MacPherson Strut ให้ดิสเบรกมาให้คู่หน้าด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูครับด้านข้างพอมาเป็นตัว RS ครับ จะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้แบบนี้นะ เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยงามมากๆ ไล่ด้านบนครับ ก็จะมากับของดำคือกระจกมองข้างเป็นสีดำเงา พร้อมกับ Honda Lane Watch จะมีแค่เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นที่จะมี Honda Lane Watch มาให้นะครับ ที่จับเปิดประตูครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็น keyless เหมือนกัน คราวนี้จุดที่น่าสนใจคือด้านบนครับที่เป็นแถบหลังคาดำเพราะรถคันนี้เป็นแบบ two-tone สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำนะครับและด้านข้างแถบด้านข้างในนี้ในตัว SV จะเป็นสีดำด้าน ด้านบนที่เป็น shark fin ก็เป็นสีดำเงาด้วยนะครับคราวนี้จุดสังเกตอีกอันหนึ่งครับเรามาดูล้อหลัง ล้อหลังในตัวของ RS นะครับจะให้มาเป็นดิสเบรกด้วยนะครับก็คือจริงๆมันรวมอยู่ในเฉพาะในรุ่น e:HEV ถึงจะให้ดิสเบรกมาให้ทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับพร้อมกับช่วงล่างหลังเป็นแบบ Torsion Beam นะครับส่วนยางกับล้อเป็นไซส์เดียวกันกับด้านหน้าก็คือ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายรถนะครับเราจะเห็นนะครับว่าด้านท้ายถูกออกแบบมาเหมือนเดิมไม่แตกต่างชุดโคมไฟท้ายเหมือนกันเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับโลโก้ City มาให้ไฟถอยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวมีมาให้จุดที่เปลี่ยนแปลงนะครับที่เราดูแล้วดุดันมากขึ้นก็คือในเรื่องของกันชนที่ถูกเปลี่ยนแปลงเข้าไปพร้อมกับแผง diffuser ที่มีมาให้เป็นสีครีบแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นลายคาร์บอนนะครับมาให้แบบนี้ถ้อยเสียออกตรงๆแบบนี้ก่อนเราจะไปดูฝาท้ายเรามาดูนะครับว่าแบชโลโก้ RS สีแดงนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ e:HEV แบบนี้มาให้เรามาดูเปิดท้ายครับเปิดท้ายขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าด้านท้ายนะครับก็ยังไม่มีเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็เปิดนี่ขึ้นมาจะไม่มียางอะไหล่นะครับในรุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็นแท้งเก็บของแบบนี้ให้อย่างเดียวเท่านั้นส่วนเบาะงานพับยังเหมือนเดิมเอาล่ะเราไปดูภายในกันครับส่วนภายในเราจะเห็นนะครับว่าเปิดประตูออกมาเรื่องของตัวซีลยางเหมือนกันนะครับทุกรุ่นเลยเท่ากับว่าทุกรุ่นย่อยเหมือนกันคราวนี้มาตัวเบาะครับเป็นสีดำแดงนะครับมาให้นี่คือโทนสีเฉพาะของในรุ่น RS ตัวพวงมาลัยสามก้านมีเดินได้นะครับเหมือนกันเท่ากับว่าภายในเนี่ยจะเหมือนกับในตัวของ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ RS เหมือนกันเลยนะครับจะมีแตกต่างก็คือมาตรวัดมาตรวัดนะครับที่จาก สี่จุดสอง เป็น เจ็ด นิ้วนะครับมีมาให้พร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับก็จะมีมาให้แบบนี้แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้มาให้คันเกียร์อัตโนมัติเป็น อี ซี วี ที พร้อมกับมีโหมด B-Boy เพิ่มเติมนะครับและทุกรุ่นในตัว RS จะมี Paddle Shift ให้ในตัวของ RS จะช่วยลดเปลี่ยนเกียร์แต่ในตัวของ e:HEV RS ตัวนี้จะเป็นช่วยหน่วงของตัวคันเร่งนั่นเองนะครับและเราจะเห็นนะครับอย่างตัวเกียร์ที่เราพูดไปเบรกมือหายไปเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้โทนสีภายในครับในตัวของ e:HEV RS นะครับจะมาเป็นสีดำนะครับแต่ตัวไฟเพดานนะครับยังเป็นหลอดไส้สีเหลืองเหมือนกันนะครับส่วนม่านบังแดดนะครับมีกระจกมาให้แต่ไม่มีในเรื่องของไฟนะครับก็ใช้ไฟกลางเอาแล้วก็มีที่จับนะครับมาให้ครบทุกตำแหน่งนี่คือหลักๆของด้านหน้าโทนสีเบาะนะครับการดีไซน์เหมือนกันทุกรุ่นนะครับแต่ว่าในรุ่น RS จะเป็นสีดำแดงครับและเมื่อเข้ามาดูในเบาะแถวที่สองนะครับในตัวของ e:HEV RS นะครับในตระกูลของ e:HEV นะครับก็จะให้แอร์หลังมาให้นะครับนี่แอร์หลังแบ่งมาให้นะครับซ้ายขวามาเลยช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้สองช่องแบบนี้นะครับพร้อมกับเบาะนะครับที่พับได้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับก็คือสามารถที่จะพับยกขึ้นแบบนี้หรือพับแนวลงแบบนี้มาเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มันสามารถแนวแฟลตมากขึ้นแบบนี้นั่นเองครับดูแล้วว้าวไหมครับสำหรับเจ้าตัว New City Hatchback ต้องบอกเลยนะครับว่ากับสีและก็ความเป็น two-tone ว้าวแน่ๆราคาเดิมของในตัวของ City Hatchback ตัว e:HEV คันนี้นะครับ RS จะอยู่ที่ แปดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ส่วนคันนี้ครับบอกเลยว่าราคาโคตรดีอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ไม่ต้องนับโปรเลยครับว่าถ้ามีโปรมันจะถูกไปกว่านี้หรือเปล่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงลองคอมเมนต์มานะครับ ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมนะครับในตัวของแรงม้าและแรงบิด ต้องบอกว่าแบบนี้นะครับว่าในตัวแรงบิดของเขามากถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรเลยนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์แรงม้าจะแยกกันเขาไม่ได้เอามารวมกันนะครับ ก็พูดถึงแรงบิดและอัตราสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ต้องถือว่าว้าวมากๆสำหรับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองในตัวเครื่องยนต์ไฮบริดคันนี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วคอมเมนต์กันมานะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ดูแล้วน่าสนใจไหมสำหรับพี่เอ๋ว่าสีน้ำเงินคันนี้แม่งเจ๋งดี และการออกแบบกระจังหน้าใช้ได้ เอาล่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงกับเจ้าตัว New City Hatchback ก็พิมพ์คอมเมนต์มา วันนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวรถอะไร ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ
Got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ